อันไกลอยู่กับผมด้วย
สวัสดีครับ ผมช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ งานเพิ่มแรม macbook Air 4 GB เป็น 8 GB นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 2 นะครับ ที่ต่อเนื่องกันในวันนี้ผมทำคลิปเป็น 2 คลิปนะครับ คลิปแรกนะครับ อันนั้นทำค่อนข้างนานเลยนะครับ คลิปที่ 2 แล้วก็อันนี้ผมมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้ผมเจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับการอัปเดตแรมจาก4 GB เป็น8 GB นะครับ ก็ในคลิปแรกเนี่ย ผม ใส่แรมนะครับเข้าไปเนี่ยผมใส่เป็นยี่ห้อ Hynix เข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องนี้ตอนที่มาเนี่ยมันเป็น Elida นะครับ ก็คือมันเป็น Elida ผมก็ไม่รู้ว่าอ่าน E หรือ L อาจารย์ครับ Elida หรือ Lida Elida ครับอาจารย์เคยได้ยินไหมฮะ ยี่ห้อแรมยี่ห้อนี้
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไง
เออเออ
Elida หรือเปล่านะเดี๋ยวนะ Elpida อ่ะโอเคครับ ผมอ่านอย่างนี้แล้วกันนะ ชื่อ Elpida อ่ะนะครับ ของเดิมเขามาเป็นรุ่นนี้ แล้วทีเนี้ยผมอะใส่ของยี่ห้อ Hynix เข้าไปนะครับ setting ยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ setting ไป setting มาก็ไม่ผ่านไม่รอดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เลย setting กลับไปที่ตัว Elpida นะครับ ก็คือตัวแรมที่เป็นยี่ห้อเดียวกันกับตัวเครื่องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาอัปเกรดได้เรียบร้อยแล้วนะครับแรม8 กิกนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ขอเปิดวงจรสรุปนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้มันต้อง config ยังไงบ้างนะครับผมมันมีการ config ตัว R ที่มีการสลับตำแหน่งกันนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับคุณนิว อัปเกรดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงสรุปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแรมทั้ง 4 เม็ดนี้นะครับเนี่ย1 2 3 4 เม็ดนี้นะครับ เราก็ต้องมา config ค่า R ด้วยนะครับ ก็ 1 เลยนะครับ ก็คือต้อง มันจะมีตัวนี้นะครับ ก็ที่เอาผมจะอธิบายถึงอุปกรณ์ที่ต้องใส่เลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีตัว R 6 R 1611นะครับ ตัวนี้ต้องใส่แล้วก็ R 2053 อันนี้เอาออกนะครับ แล้วก็ตัว R 1636 ตัวนี้ใส่นะครับ R 1635 ใส่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้R 2050 ตัวนี้ใส่นะครับ แล้วก็ R 1631 ตัวนี้ถอดนะครับ โอเค แล้วไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือถอดตัว R 2051 ตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยวิธีการ config R ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดฟังแล้วไม่เข้าใจก็ลองวนฟังดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็อธิบายที่ตอนแรกนะครับที่มันไม่ผ่านเนี่ยเพราะว่าผม คิดว่าน่าจะหนึ่งเลยนะครับก็คือแรมพอต่างยี่ห้อกันเนี่ย config ในเครื่องมันก็จะต่างกันนะครับ ก็เลยต้องหันไป หาตัวแรมเป็นยี่ห้อเดิมนะครับที่อยู่ในเครื่อง ทีนี้ก็ ยากเหมือนกันครับตัวนี้ทำกันอยู่นานเลยนะครับ ก็เป็นว่าถ้าใครต้องการจะอัปเกรดเครื่องเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องทำการเช็คเอาให้ตรงตามยี่ห้อหรืออาจจะลองดูก่อนนะครับ อย่างนั้นจะดีกว่าเพราะว่าถ้าข้ามยี่ห้อปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันปกติผมจะใช้แรมยี่ห้อ Hynix นะครับ Hynix ตัวเดียวเลยที่ยี่ห้อเดียวนะครับที่ผมอัปเกรดแต่ว่าตัวเนี้ยอัปเกรด Hynix ผมเปลี่ยนแรมไป2ชุดชุดแรกผมเอาจากตัว Touch Bar มานะครับ มันมีโค้ดอะไรที่มันต่างจากตัว Mac Air ตัวเนี้ยผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นของตัว Mac Air ที่เป็นปี 2013-14 นี่แหละที่เป็น8 กิกเอามาใส่นะครับก็ไม่ผ่านนะครับ Hynix ทั้งคู่แต่อันนี้ก็คือ ใช้แรมเดิมนะครับก็คือ Elpida นะครับก็ใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับโอเคก็ขอฝากร้านไว้นิดนึงนะครับร้าน Smile IT Service ก็มีร้าน มีสาขาอยู่ที่ Mega Bangna Terminal Asok แล้วก็ Union Mall The Mall บางกะปินะครับ ใครที่ต้องการให้ผมอัปเกรดให้ก็สามารถนำเครื่องเข้ามาให้อัปเกรดได้นะครับผมโอเควันนี้ผมช่างฮาก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สำหรับเครื่องนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับผมแต่ก็ดีครับที่จบงานได้ลูกค้ามาจากสุพรรณบุรีด้วยนะครับโอเค งั้นก็ขอบคุณคุณนิวมากนะครับขอบคุณมากเลยเอาไว้ถ้าใครอยากจะสอบถามเรื่องการ config นะครับตัวแรมเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับยินดีนะครับผมโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ